มา กินกันกินกัน อ่ะกินกันนะกินด้วยกัน ไปกินด้วยกัน ใส่รองเท้าก่อนโอ้ย มาอีกแล้วครับใส่คู่ ที่เคย ชินกับลุงคู่นี้ วันนี้ก็นกกระตั้วไม่ลงมาขอกินเขาก็เลยมา กลัวนกกระตั้วกันครับ วันนี้กระตั้วมาตัวเดียวมาสองตัววันนี้ ไป พี่กระลากลุงไป เดี๋ยว จะไปถึงผ้าด้วย มาด้วยกันมา กันด้วยกัน มาด้วยกัน มาขึ้นมา ขึ้นมาแล้วขึ้นมาด้วยกัน ขึ้นมาด้วยกัน มาด้วยกัน มาไหม กำลังออกไปทำงานพอดีเฮ้ยมา ลงมา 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 เร็ว มาแล้วมาตามมาแฟนตามมานะ แฟนตามมา แฟนมาตามมา ตามมาเร็ว โอ้ยลุงกำลังออกไปทำงานพอดีครับ ก็เลยต้องให้กินก่อน เพราะว่านานๆเขาจะลงมาขอกินที นกกระตั้วนี้ครองสถานที่หมดแล้วนกกระตั้วมานี่ นู่น มันนู่นตัวหนึ่งนกกระตั้ว เมื่อเช้าลุงก็ให้กินไปรอบหนึ่งนั้นนกกระตั้วนี่ เนี่ย ถ้าเขาลงมาขอกินอย่างนี้ลุงก็ต้องให้เขากิน ครับ แต่งตัวกำลังเอาไปทำงานแล้วเนี่ย พ่อแก้ว ตามมาตามมาแฟนอยู่ไหนแฟนอยู่ไหนมาเร็วมา ตามมาไหม ตามมาไหมตามมาไหม ไป ตามมา เดี๋ยวตามมาทางนี้ก่อนมา เดี๋ยวนะเขากินด้วยกันนะเดี๋ยว สงสัยไปนู่นแล้ว มา ไปตามมา ตามมา ไปรู้ต้องให้กินตรงนี้ก่อน ไม่ได้เลย เวลาก็ไม่มีเวลาก็ไม่มี แต่ตัวมาเป็นฝูงๆนี่เขาจะกลัวกันทันทีเลยจะกลัวกัน เนี่ยกระตัวหายไปแล้ว เหลืออยู่ตัวเดียวหรือสองตัวบนต้นไม้นั่นน่ะ ไปนะ โอเคนะ สามให้กินสามจุดแล้วตอนนี้ คงไหวพอกันเนาะ อ่ะ เนี่ยรอบอ่ะ มา อากาศเริ่มอุ่นแล้วครับเริ่มอุ่น แดดออกหน่อยนึง ไปลุงก็จะได้รีบไปทำงานต่อ สายแล้วสายแล้วผ้ายังไม่ผึ่งเลยโอ้ยต้องผึ่งผ้าก่อนนะเนี่ย เนาะ ผึ่งผ้าก่อนเนาะ แต่ว่าจะพาเดินชมสวนดอกไม้กับนกสักหน่อย ดูสิ เจ้านกก็ เลยต้องรอแฟนเขาเขาต้องกินอยู่บนที่ให้กินนี้ถ้างั้นไปตัวเดียวก็ไม่ได้ไม่แฟร์กันไม่แฟร์กับแฟนเขาเนาะ ก็เลยให้ตรงกินให้กินตรงนี้ดีกว่า ไปรีบกินข้าวคุณเสียงนกกระตั้ว ดังอย่างนั้นนะ อ่ะเอาละกันนะ โอเคนะครับลุงก็ขออนุญาตไปทำงานก่อนเนาะ โอเคฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามช่องของลุงใน YouTube ด้วยนะครับถ้าท่านใดยังไม่ติดตามมาก็ติดตามมาทาง YouTube นะครับผม โอเคนะครับ โอเค thank you for watching. <laughs> Please subscribe me on my YouTube channel. โอเคสวัสดีครับผม